สวัสดีครับ Yamaha RXZ นะครับคันนี้ รถท่อดัง ดีจังเลยครับ <laughs> เอกสารชุดโอนครบนะครับผม รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ แต่คู่หยุดโลก นะฮะ <laughs> เสียงดังจัดเลยครับ ไม่เป็นไรได้เบาหูลงครับผม สีสวยๆครับคาบูเปลี่ยนใหม่นะฮะแล้วก็แต่คู่หยุดโลกนะครับ ถังแค่ถังสำรองนะครับ ถังข้างในใช้งานได้นะครับ แต่ เป็นตะกอนครับเราก็ได้รีวิว ครับปูใหม่ครับปูใหม่กิ๊กๆครับผมครับผม089ครับ4791684พงน้ำลูกกานะครับ รถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ อันนี้นะฮะ ท่อดังครับคันนี้ท่อดังดีจังเลยครับดูพงลำลูกกานะครับนี่ นะครับคาบูใหม่ ขาสตาร์ทสวยๆ แคนเกียร์สวยๆครับผม น่าใช้หนึ่งคันนะครับสีสวยครับคันนี้089ครับ4791684ครับพงลำลูกการถในลำลูกกาคลอง5นะฮะท่อดังปะนองปองแปง รถน่าใช้หนึ่งคันนะครับแต่คู่หยุดโลก นะฮะ เครื่องดีลองสตาร์ท เสียงสักหน่อย แต่คู่หยุดโลก โอ้โห สถานโลกันครับ สถานโลกัน ย้ำนะ0894791684พงลำลูกกานะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับอยากขายครับอยากขายยังมีอีกหลายคันให้เลือกชมนะครับกดติดตาม YouTube ช่องรถเก่าแต่เร้าใจนะฮะอยากขายครับอยากขายนะครับ โอ้โห โอ้โหเสียงเดิน มีอกนะครับมีอกขาดหน้ากากนะครับขาดหน้ากาก โอเคครับผมขอบคุณครับ